ประชาสรรค์ Sunday วันอาทิตย์นี้ พบกับกิจกรรมวันเกียรติยศนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 นับได้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมในรูปแบบ New Normal ก็ว่าได้เลยทีเดียวครับ และพบกับการอำลาครั้งสุดท้ายของน้องพึกของเรานั่นเอง พร้อมกับการส่งมอบหน้าที่ให้กับน้องเพชรจักรินต่างวัง กับการรับหน้าที่เป็นบทบาทครั้งสำคัญในการเป็นประธานนักเรียน เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2565 บอกได้คำเดียวครับว่ามีเสียน้ำตาอย่างแน่นอนครับ
ที่ได้ทำมา ซึ่งรุ่นของพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ความสำเร็จอันนี้ถึงแม้จะเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายใดๆ แต่กับผมนั้นเชื่อว่าความสำเร็จที่พวกเราได้สร้างขึ้น ที่พวกเราได้กระทำลงไปนั้น ย่อมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ของพวกเราครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากต่อไปให้คณะกรรมการนักเรียนในรุ่น 2565 นั่นก็คือ ในการทำงานทุกอย่างนั้น ผมอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมองดูเป้าหมายของเราเป็นสำคัญ ความสัมพันธ์ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ การทำงานในหมู่คณะย่อมเกิดการขัดแย้งกันบ้างอยู่แล้วนะครับ แต่พี่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมองหาเป้าหมายและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโรงเรียนของเรา เพราะพี่เชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยรักโรงเรียนของเราทุกคน และต้องการให้โรงเรียนของเราดีขึ้นครับ ในสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณครูทุกท่านที่อยู่ในฝ่ายงานประชาธิปไตย ทั้งคุณครูเรวดี คุณครูสมทวิน คุณครูยุทธนา คุณครูธนวัฒน์ ทุกท่านนะครับ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมได้มายืนอยู่ณจุดนี้ ให้ทุกๆคนได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านมากครับ ขอขอบคุณครับ
และขอสวัสดีพี่ๆคณะกรรมการสภานักเรียนปี 2564 ครับ ผมมีความรู้สึกยินดีอย่างมากเลยครับที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียนในปี 2565 และผมก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าพวกผมจะปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการสภานักเรียนในปี 2565 อย่างเต็มความสามารถและเต็มที่เท่าที่พวกเราจะทำได้เราขอตั้งใจทำปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ และผมหวังว่า ทุกๆคน ก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเหมือนกันครับ ผมขอแสดงความยินดีกับพี่ๆคณะกรรมการสภานักเรียนปี 2564 ด้วยนะครับ ผมตลอด 1 ปีการศึกษาที่เห็นพี่ๆทำงานกันมาพี่ๆเหนื่อยกันมากครับ แล้วก็งานนี้นะเป็นงานแรกเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนเราได้จัดขึ้น ให้พี่ๆได้รู้สึกว่าการทำงานของพี่ๆตลอด 1 ปีการศึกษาเนี่ย ได้อะไรบ้างรู้สึกภูมิใจในหน้าที่ของตัวเอง ผมก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆคณะกรรมการสภานักเรียนปี 2564 ด้วยครับ ก็ มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอปรบมือให้กับ น้องตูนสองวันด้วยนะครับ
และครั้งแรกกับช่วงเวทีคนเก่งในรูปแบบครีเอทีฟงานนี้บอกได้คำเดียวครับว่ายิ่งกว่าคลิป vlog ในการแนะนำตัวเองแม้แต่อย่างใดแต่ผมบอกเลยเดียวว่าน้องตูนจิรายุมีทีเด็ดซ่อนอยู่จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดครับ
ผมเล่นเครื่องทูบาขึ้นรูป ทูบาเนี่ยเล่นมา3 ปี เล่นมาตั้งแต่ม.1 นะครับยันม.3 แล้วทีนี้มันก็เกิดความคิดในหัวผมยังไงก็ไม่รู้นะครับเลยเปลี่ยนมาเล่นทรัมเป็ตนะครับ สำหรับผมคิดว่ามันเท่ดีครับทรัมเป็ตก็เลยมาเล่นทูบาสนุกไหมมันเท่ไหมเท่ครับแปลกใหม่ดี ผู้ใหญ่ดู smart มากเอาเวลาว่างของผมนะครับคือผมอ่ะ จะชอบเล่นกีตาร์ชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมนะครับเล่นคอมนะครับ ผมจะให้ดูผลงานนะครับของ แต่ละอย่างที่ผมได้แนะนำไปเมื่อกี้นะครับอย่างเช่นกีตาร์เนี่ยผมได้มีโอกาสได้ ไปเล่นบนเวทีนะครับ2 เวทีนะครับ
ร่วมติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในประชาสรรค์ Sunday วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม บ่ายโมงตรงทางช่องdanaiTVนะครับ